สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาส่งต่อความรู้ดีๆนะเจ้าพร้อมธรรมชาติเนาะ อ่าสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูนูก็มา มีความรู้นะคะ <laughs> มาแบ่งปันกันเช่นทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็มากันช่วงเย็นๆเวลาเดิมนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ดีหน่อยนะคะ อากาศมืดช้าครูนูก็มาประมาณนี้ก็ดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบไม่มืดทีหลังนะคะ บางครั้งดูไลฟ์ไปมันมืดเนาะ <laughs> รีบออกมาก่อนนะคะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูนูก็ต้องขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ อ่าแป๊บนึงนะคะ สัญญาณสัญญาณโอเคหรือเปล่าคะสัญญาณเครื่องนี้หายไปแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในยุคนี้เนาะมันเป็นอะไรที่โคตรง่ายมากๆเลย เพราะว่ามีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายอ่ะเขามาบอกเรานะคะ ว่าเราควรที่จะทำยังไง เราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบไหนนะคะ ซึ่งครูนูว่ามันเป็นอะไรที่โคตรง่ายโคตรสบายมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งถ้าคุณฝึกฝนนะครูนูเชื่อได้เลยว่าคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะครูนูเชื่อแบบนั้น ทุกคนก็เลยเห็นครูนูมุ่งมั่นนะคะ <laughs> ทุกการลงมือทำของเรา เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ ทุกการลงมือทำของเรานะคะ ทุกการ ทำอะไรก็ตามนะคะ แต่ ยุคนี้เนาะถ้าเราทำสิ่งดีๆนะคะ มันก็จะช่วยให้เราอะ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้อย่างดีเยี่ยม และแถมที่จะพัฒนาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เพราะยุคออนไลน์อะทำอะไรก็แบบ คนอื่นก็เห็นหมดนะคะ ถ้าเราใช้พลังทวีเป็นนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ครูนุก็ต้องขอสนับสนุนตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่คุณออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ มีคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขากำลังรอคอยนะคะ มีไม่มีไม่รู้ตอนแรกเนาะแต่คุณก็ต้องเชื่อไว้ก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนจะต้องเชื่อในสิ่งที่มันเพิ่มพลังให้กับตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่มันมีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีคนที่เขากำลังต้องการความรู้กำลังต้องการผู้นำกำลังต้นต้องการต้นแบบนะคะ และเราเชื่อไปเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับผู้คนได้นะคะ ถ้าครูนูไม่เชื่อเนาะ ครูนูก็คงไม่ออกมาเป็นอะไรแบบเป็นผู้ส่งอิทธิพลในด้านดีนะคะ <laughs> เหมือนอาจารย์บัณฑิตบอกนะคะนะคะ <laughs> ทุกครั้งที่เราออกมาเราก็มีความสุขนะคะ ใครหลายๆคนมีความรู้สึกว่าฉันยุคนี้อยากเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆนะคะ ซึ่งนิสัยเดิมๆนั่นนะมันอาจทำให้ชีวิตของเราไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ฉะนั้นแล้วยุคนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยของเราเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะเป็นไปในด้านด้านดีได้นะคะ ซึ่งยุคออนไลน์มันมีคนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่แบบอ่าช่วยให้เราอ่ะแบบ มีความคิดสร้างสรรค์และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบ มีความรู้สึกว่าฉันยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์แล้วนะมันเป็นยุคที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะไม่ว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในด้านดีได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะอย่างครูนูเองเมื่อก่อนเราอยู่ในโลกออฟไลน์แล้วเราก็มีนิสัยเดิมๆที่มีความรู้สึกว่านิสัยแบบนั้นนะมันไม่ได้ทำให้เราก้าวหน้าเลยหรือว่ามันทำให้เรามีชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเลยชีวิตประจำวันก็เป็นแบบเดิมๆนะคะแต่วันนี้รู้หรือเปล่าว่าถ้าคุณมีสามนิสัยเนี้ยคุณจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ในยุคออนไลน์อย่างง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนเดินไปด้วยเนาะทุกคนจะได้อ่ามีความรู้สึกเวลาที่เราเดินก็เหมือนพาเที่ยว <laughs> ได้เที่ยวด้วยนะคะมาคุยกับคุณหนูนี่ได้เดินเที่ยวด้วยนะคะ หลายคนวันนี้อยากจะขึ้นมาทำออนไลน์นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะต้องเริ่มต้นอะไรแบบไหนยังไงนะคะสามารถเข้ามาตามครูนูได้นะคะเพราะการที่คุณเข้ามาติดตามครูนูคุณจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะที่เขามีความรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์มีเป็นโค้ชเป็นครูต่างๆนะคะ mastermind ของครูนูก็มีเยอะแยะนะคะที่เขาออกมาแบ่งปันความรู้แบบนี้นะคะและถ้าเราแบบถูกจริตกับใครนะคะ เราสามารถเข้าไปติดตามเขาได้เลยค่ะซึ่งครูนูเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะถ้าเราแบบโอกาสเราโชคดีมากที่เราได้รู้จักใครนะคะสวัสดีค่ะ โค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชพิมพ์รักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเมื่อวานเน็ตหลุดไปเลยค่ะโค้ชพิมพ์ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะวันนี้นะคะนิสัยแรกเลยนะคะที่เราสามารถนำมาใช้มาเปลี่ยนแปลงมาฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนใหม่โดยการเห็นความเป็นไปได้ในทุกอย่างนะคะอย่างเมื่อก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะโค้ชพิมพ์ขอบคุณค่ะ สดชื่นเนาะรักโค้ชพิมพ์เช่นกันค่ะสำหรับรูปหัวใจขอบคุณนะคะโค้ชพิมพ์ถ้ายุคนี้มันเมื่อก่อนเราเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตของเราเวลาที่เราไม่เห็นความเป็นไปได้เราก็จะมีความรู้สึกไม่อยากที่จะทำไม่กล้าที่จะทำนะคะและไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความมั่นใจนะคะแต่ถ้าวันนี้มันเป็นยุคออนไลน์เราเห็นคนเยอะแยะมากมายเลยเมื่อก่อนอย่างโค้ชพิมพ์อย่างครูนูอ่ะก็ไม่เคยมีความมั่นใจมาก่อนหน้านั้นนะคะแต่วันนี้เรามีความรู้สึกว่าคนทั่วไปธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครมีอาชีพอะไรก็ตามนะคะสามารถที่จะมีความเป็นไปได้ในทุกอย่างที่เราต้องการและเราคิดว่าถ้าเราเห็นความเป็นไปได้เราจะพาตัวเองมาอยู่จุดจุดนั้นพาตัวเองมาลงมือทำพาตัวเองมาพัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนค่ะซึ่งความเป็นไปได้นี้นะคะมันก็แรกๆอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันจะมันจะเป็นไปได้เลออะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเราอาจจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่แบบไม่เคยอันสนับสนุนเราอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าอย่างเราเราอย่างโค้ชพิมพ์อย่างครูนูนะคะหรือว่าทุกคนที่เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่มีเห็นไม่เห็นความเป็นไปได้เราเห็นแต่อะไรเดิมๆอ่ะ เราก็มีความรู้สึกว่าสวัสดีค่ะใครเอ่ยคุณนูไม่เห็นชื่อ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มันขึ้นคอมเมนต์ขึ้นชื่อไปแล้วคุณนูไม่เห็น <laughs> ฉะนั้นถ้าเราเห็นความเป็นได้เป็นไปได้เนาะนิสัยแรกของคนสำเร็จในยุคออนไลน์นี้นะคะเราจะรู้สึกว่าถ้าทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเราต้องการอยากจะได้อะไรอยากต้องการสำเร็จในเรื่องไหนเราอยากจะเก่งอะไรอ่ะถ้าเราเห็นว่ามันเป็นไปได้เห็นทุกความเป็นไปได้ในโลกใบนี้เราต้องแวดล้อมตัวของเรากับคนที่เป็นไปได้เหมือนแจ็คหม่าเขาก็บอกว่าที่เขาสำเร็จมาได้นั้นเพราะว่าเขาล้อมรอบตัวเขาด้วยความยิ่งใหญ่หรือความเป็นไปได้นั่นเองนะคะเพราะถ้าวันนี้เรายังคบคนที่เห็นอะไรก็ไม่น่าเป็นไปได้เห็นอะไรก็ไม่น่าเชื่อถือแบบนี้เราก็จะเป็นไปตามเขาค่ะแต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่านิสัยของเราจริงๆแล้วอ่ะไอ้ความเป็นไปได้ทุกอย่างในโลกใบนี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เราก็ล้อมรอบตัวเองด้วย mastermind หรือว่าโค้ชครูหรือว่าคนสำเร็จต่างๆใช่ไหมคะครูอรุณเนาะเห็นแล้วค่ะครูอรุณขอบคุณมากเลยนะคะครูอรุณตะกี้ชื่อมันขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ <laughs> ขอบคุณครูอรุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะอย่างครูนูอย่างครูอรุณอย่างโค้ชพิมพ์เราเห็นความเป็นไปได้เนาะเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นว่าอะไรมันจะเป็นไปได้มันจะน่าเชื่อมันจะ ไม่อยากจะให้ตัวเองทำเพราะว่ารู้ว่าทำไปมันก็คงไม่ได้อะไรเมื่อก่อนอาจจะมีความคิดแบบนั้นแต่วันนี้เรารู้ว่าถ้าเราเปลี่ยนนิสัยเห็นอะไรมองเห็นอะไรก็สามารถที่จะทำให้เรามีพลังสนับสนุนตัวเองอ่ะเห็นแต่ความเป็นไปได้ในทุกอย่างอ่ะเราก็จะพาตัวของเราเข้ากลุ่มคนสำเร็จเข้าศึกษาในเรื่องที่เราอยากจะรู้เราอยากจะเป็นนะคะอย่างหลายคนอยากจะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แต่ถ้าคุณมีความสุขมันจะเป็นไปได้เลยเราก็จะพาตัวเองไปอยู่อีกกลุ่มนึงและจะไม่สนใจในเรื่องนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วนิสัยสำคัญสิ่งแรกเราต้อง train ตา train ใจและให้เห็นแต่ความเป็นไปได้บนโลกใบนี้เพราะว่ายุคออนไลน์มันมีอะไรต่างๆมากมายให้เราเห็นแบบเยอะมากเลยนะคะถ้าเราแบบเข้ามาในกลุ่มสังคมแห่งความเป็นไปได้สังคมพลังงานบวกสังคมแห่งความยิ่งใหญ่อะเราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วคนทั่วไปอะ คิดผิดคิดผิดพลาดที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะแต่พอเราได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี้ยเราเลยรู้ว่าต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ปล่อยให้ความเชื่อของฉันเป็นไปในแบบผิดๆอีกแล้วนะคะฉะนั้นทุกคนต้องรู้ว่าอะไรตามบนโลกใบนี้ถ้าคุณต้องการคุณอยากจะเป็นคุณอยากจะได้คุณมีมันได้หมดเป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะคะและนิสัยที่สองเลยนะคะที่เราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่าฉันต้องการเปลี่ยนตัวเองจากคนเดิมๆที่ไม่ค่อยจะอยากเรียนรู้ไม่ค่อยจะทำอะไรให้มันเร็วนะคะสวัสดีค่ะครูนาขอบคุณมากเลยนะคะไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะขอบคุณครูนาที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ค่ะครูนา <laughs> คุณนูยังอยู่ที่เดิมแบบว่าคืออยู่ที่เดิมนี่คือการแบบว่าเรายังให้ความรู้เหมือนเดิมนะคะแต่เราสำเร็จทุกๆขั้นบันไดแล้วคุณนูยิ่งสำเร็จขึ้นไปทุกๆวันเลยค่ะคุณอายิ่งทำยิ่งรู้เนาะยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเก่งมากๆเลยนั่นแหละก็คือเหมือนข้อสองนี่แหละค่ะคือการที่เราต้องเปลี่ยนนิสัยตัวของเราเองเป็นคนที่เรียนรู้เร็วและก็ลงมือทำเร็วค่ะเราเรียนรู้เร็วเราลงมือทำเร็วแล้วก็สำเร็จเร็วนะคะสำเร็จในที่นี้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคนอาจจะได้มาแบบระยะเวลาไม่เท่ากันแต่ความสำเร็จที่คุณได้เริ่มต้นคุณได้ลงมือทำเร็วคุณได้เรียนรู้เร็วอ่ะคุณก็สำเร็จกว่าคนที่เขายังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ได้ลงมือทำนั่นแหละค่ะหมายความว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ทำอะไรเร็วคนที่เรียนรู้และไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวนะคะเราต้องลงมือทำให้เร็วด้วยค่ะเราจะสามารถรู้ทุกๆจุดเลยที่เราจะต้องเดินผ่านมาเหมือนกับว่า บางครั้งอ่ะนิสัยเดิมๆของเราอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเอาไว้ก่อนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งอะเนาะ <laughs> แต่คนสำเร็จบนยุคออนไลน์นี้นะคะเขาบอกเราทุกครั้งเลยว่าถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณคุณต้องเป็นคนที่ทำอะไรให้เร็วนะคะทำเร็วได้เร็วนะคะคุณจะสำเร็จและคุณจะมีความรู้มากกว่าที่คนที่เขายังไม่ได้กล้าที่จะเริ่มเลยนะคะยิ่งเราทำทำทำเหมือนคุณนูทำอ่ะคุณนูรู้เลยว่าระหว่างการเดินทางอ่ะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะมันเป็นสิ่งที่เราแบบรู้สึกอ๋อการที่เราทำเร็วอ่ะมันทำให้เราแบบได้ยืนกับจุดที่คนที่เขายังไม่กล้าทำอ่ะมันมาถึงก่อนมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า คนสำเร็จทุกคนอ่ะเขาก็ใช้ความเร็วของเขานั่นเองนะคะอ่ะคุณนูจะพาเดินด้วยนะคะ <laughs> มาทางนี้ดีกว่าเนาะลกนิดนึงนะคะ ทางนี้อ่า มาอยู่มุมธรรมชาตินะคะทุกคนฉะนั้นแล้วนะคะนิสัยที่สองของเราก็คือต้องเรียนรู้และก็ลงมือทำให้เร็วค่ะยิ่งยุคออนไลน์นะคะมันมีสื่อเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเราต้องการความสำเร็จอะ เราอย่ามัวที่จะผัดวันประกันพรุ่งเด็ดขาดนะคะถ้าเราคิดแบบนั้นมันไม่มีทางหรอกค่ะที่เราจะได้เริ่มต้นมันสักทีเนาะ คุณหนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรื่องการเรียนรู้และการแบบลงมือทำน่ะเราจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ทำเร็วแต่เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนนิสัยของเราแล้วไงเรามีความรู้สึกถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเรา ใช่ค่ะทำเร็วได้เร็วนะกุณาเนาะ <laughs> เราก็จะรู้เร็วกว่าเพื่อนแล้วเราก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเราควรที่จะแก้ไขยังไงอะไรแบบนี้และสามารถนำสิ่งสิ่งนั้นมาบอกคนอื่นได้ด้วยแบบนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆเลยเพราะคนสำเร็จทุกคนนะคะเขาก็เรียนรู้ลงมือทำเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกครั้งที่เราลงมือทำมันต้องมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของเราอยู่แล้วและเราก็สามารถที่จะรู้วิธีแก้ปัญหารู้วิธีที่จะตอบสนอง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราได้ยังไงนี่มันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากเลยนะคะรู้เร็วทำเร็วเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเปลี่ยนตัวเองได้แล้วอย่าแบบผลัดวันประกันพรุ่งอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งเราก็จะไปไปมากลายเป็นช้ากว่าคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> โลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่รวดเร็วฉะนั้นแล้วรีบทำให้เร็วเรียนรู้แล้วก็ทำเลยนะคะทุกคนอ้าวมีเสียงเอฟเฟกต์อีกแล้ว <laughs> แล้วก็สิ่งสิ่งที่สามเลยนะคะนิสัยที่สามเลยนะคะยุคออนไลน์นะคะ หนูพานั่งก่อนนะคะยุคออนไลน์นะคะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการที่เราอ่ะแบบใช้เครื่องทุ่นแรงในการลงมือทำงานหรือว่าลงมือทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมเลยนะคะยุคออนไลน์เนาะมันเป็นมันมีมือถืออ่ะมันมือถือของเราเนี่ยแค่อย่างคุณออกมาไลฟ์สดแบบเนี้ย มันสามารถที่จะกระจายออกไปทั่วทุกซอกมุมโลกเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> เราต้องพูดใหญ่ไว้ก่อนนะคะเหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบเรามีพลังนะคุณครูแบบ ฝึกฝนในการที่จะบูสต์พลังให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าคุณครูเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่นิสัยของเราคนส่วนใหญ่แล้วมักจะ ใช้แรงแลกเงินเยอะๆทำตัวเองให้เหนื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วคนสำเร็จทุกคนนะคะที่เขาเปลี่ยนแปลงนิสัยของเขาคือเขาเป็นคนที่เหมือนว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนขี้เกียจเหมือนอาจารย์บัณฑิตบอกว่าคนรวยมักจะขี้เกียจขี้เกียจในตรงนี้ก็คือขี้เกียจที่จะไปใช้แรงมากกว่าการใช้ไอเดียการใช้สมองแบบนี้นะคะถ้าเราก็ต้องการเป็นคนแบบนั้นอยากเป็นคนร่ำรวยอยากจะเป็นคนสำเร็จอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อ่ะเราก็ต้องรู้ว่าคนสำเร็จเขาทำยังไงเขาเป็นคนขี้เกียจนะคะขี้เกียจที่จะไปทำงานที่ไม่ได้รักไม่ได้ชอบนะคะแต่เขาอยู่กับตัวเองทำงานนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเขาพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จหรือไปเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยอดเยี่ยมนะคะด้วยการใช้เครื่องทุ่นแรงหรือว่าหาทางลัดทางใดก็ได้ค่ะที่จะนำพาให้เขาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เขาต้องการนะคะและยุคนี้มันเป็นอะไรที่แบบสำคัญง่ายๆอ่ะก็คือแค่คุณมีมือถืออ่ะถ้ายิ่งคุณเป็นมีแม่ค้าเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณมีสินค้านะคะหรือคุณมีความรู้เหมือนกับครูนูเนาะแล้วก็สามารถออกมาแบ่งปันออกมาช่วยเหลือเหมือนกับว่าเราเป็นพลังทวีให้กับผู้อื่นแบบนี้มันโคตรสุดยอดแล้วใช่ไหมคะถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณให้กลายเป็นคนที่แบบใช้เครื่องทุ่นแรงอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากเมื่อก่อนอ่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งแบบว่าอยากจะมีใครรู้จักเยอะๆอ่ะครูนูแบบ ก็คงไม่มีใครรู้จักก็มีแต่เพื่อนๆอะไรแบบนี้แต่ยุคนี้ตอนนี้ถ้าเราทำอะไรอ่ะเราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือของเราออกมาไลฟ์สดแบบนี้ก็ได้ทำทำคลิปแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเราใช้พลังทวีเพราะว่าอย่างคลิปอย่างไลฟ์ของเราเนี่ยมันก็ไปตลอดเวลานะคะ Facebook เขาก็ส่งออกไปตลอดเวลาทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะขอบคุณมากค่ะ ครูอรุณนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเราทำคลิปทำไลฟ์เนาะมันก็แบบแผ่กระจายอิทธิพลของเราอิทธิพลในทางด้านดีของเราอะออกไปทั่วตลอดเวลาเลยนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราใช้พลังทวีให้มันคุ้มค่าใช้เครื่องทุ่นแรงใช้ทางลัดนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองใหม่นะคะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะยุคนี้ก็มีการแบบหา mentor หรือว่าหาพี่เลี้ยงเนาะมันก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะถ้าใครที่แบบมีความรู้สึกว่ามีงบประมาณอยากจะไปหาพี่เลี้ยงแบบตัวต่อตัวอะไรแบบนี้ง่ายๆก็สามารถทำได้แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็หาได้ง่ายๆจากการเรียนหน้าเพจแบบฟรีๆแบบนี้หรือว่าการเรียนตาม YouTube หรือว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดียตอนนี้มันมีหลายช่องทางมากๆเลยเนาะที่ให้เราสามารถที่จะอยู่ใกล้คนสำเร็จคลุกคลีคนสำเร็จเลือกเขาเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยงนะคะได้นะคะคุณว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายเห็นไหมว่าการที่ใครหลายๆคนนะมีความรู้สึกว่านิสัยเดิมๆของฉันอาจจะเป็นคนแบบอ่ะไม่อยากจะ เรียนรู้ไม่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะไม่อยากจะเห็นอะไรก็อุ้ยฉันทำไม่ได้หรอกครูนูทำได้แต่ฉันทำไม่ได้แน่นอนครูอรุณทำได้ครูนูทำไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าครูนาทำได้โค้ชพิมพ์ทำได้แต่ฉันคงทำไม่ได้ถ้าเรามองเห็นแบบว่าอะไรเราก็ทำไม่ได้เราก็จะเป็นแบบนั้นแหละและนิสัยเดิมๆของเราก็จะพาเราอยู่ที่เดิมนะคะจะไม่พาตัวเองก้าวหน้าเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะถ้าคุณรู้สามนิสัยนี้คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นมั่นคงยั่งยืนตลอดไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าในยุคออนไลน์นี้ถ้าใครที่รีบกอบโกยความรู้กอบโกยการลงมือทำนะคะพูดผิดพูดถูกบ้างเนาะ <laughs> เราก็จะสามารถพาตัวเองอ่ะไปสู่แบบ ชีวิตที่เราต้องการอ่ะเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกชีวิตเก่าของฉันอ่ะฉันไม่พอใจนะเพราะว่าเราไม่เคยได้รู้อะไรเลยนะคะเราไม่เคยได้อยู่ใกล้คนสำเร็จเราไม่ได้เราอยู่กับคนที่เขามองเห็นความเป็นได้เหมือนกับเรานะคะเช่นกลุ่ม mastermind อย่างครูอรุณโค้ชพิมพ์ครูนูครูนานะคะทุกคนเห็นความเป็นไปได้เราก็เลยลอง เราก็เลยแบบเปลี่ยนนิสัยของเราใหม่นะคะโดยการที่แบบ อ้าว <laughs> ครูก็มัวทำอะไรไม่รู้นะจอกับทุกคนสัญญาณเน็ตหาย <laughs> นะคะอาฉะนั้นนะคะอย่าลืมว่าสิ่งแรกเราต้องเห็นความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์นะคะคุณต้องการอะไรบนโลกใบนี้มันเป็นไปได้สำหรับคุณอย่างแน่นอนค่ะแค่เราเชื่อมั่นนะคะว่าเห็นคนอื่นยังทำได้ฉันก็ทำได้เช่นกันนะคะง่ายๆเลยเนาะและนิสัยที่สองเลยนะคะที่คุณควรเปลี่ยนแปลงก็คือเราต้องเรียนรู้และก็ลงมือทำให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำเร็วหรือว่าช้าคุณก็ต้องลงมือทำอยู่แล้ว แต่การที่เราเรียนรู้และลงมือทำให้เร็ว มันทำให้ได้เราได้รู้วิธีการ วิธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง วิธีแก้ไขปัญหา วิธีที่จะพาตัวเองเดินไปสุดทางสองไปไม่ใช่สุดทางหรอกเนาะไปถึงทางสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอ่ะพอเราไปถึงทางนั้นแล้วเรายังสามารถนำสิ่งนั้นออกมาส่งต่อออกมาแบ่งปันนะคะ ฉะนั้นการทำเร็วยิ่งทำให้คุณรู้เร็วนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เร็วได้ได้ผลลัพธ์เร็วด้วยนะคะ ทุกคน และก็สิ่งที่สามเลยนิสัยที่สามสำคัญมากๆเลยนะคะ ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะคะ เราต้องรู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงในการทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามในชีวิตของเรานะคะ ยิ่งการหาเงินหรือว่าการทำอะไรบนโลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่แบบโคตรยอดเยี่ยมนะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งเชื่อว่าเราสำเร็จยิ่งใหญ่ได้แน่บนโลกออนไลน์นะคะ ครูนูก็เลยใช้มือถือของครูนูนี่แหละนะคะ เป็นพลังทวีนะคะ ในการส่งต่อถ่ายทอดสิ่งที่เราทำนะสิ่งที่เรารู้ว่าสิ่งนี้มันจะนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จอะไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คุณทำอะไร คุณขายสิ่งไหนนะคะ คุณจะขายตัวเอง คุณจะขายความรู้ คุณจะขายสินค้า คุณจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ยุคนี้ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปตลาดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปตลาดก็จะมีแต่คนเห็นเราในตลาดนั่นแหละ แต่การที่คุณมาทำอยู่บนออนไลน์อยู่บนมือถือแบบนี้มันทำให้คุณสามารถที่จะกระจายตัวของคุณเอง กระจายสินค้าของคุณออกไปทั่วทุกซอกมุมโลกเลยเนาะเราต้องพูดใหญ่ไว้ก่อนนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราต้องใช้เครื่องทุ่นแรงของเรานะคะ หรือใครที่ต้องการความสำเร็จนะคะ ก็สามารถไปหาพี่เลี้ยงได้นะคะเพราะว่าพี่เลี้ยงตอนนี้ก็มีให้เห็นเยอะแยะนะคะถ้าคุณถูกจริตใครก็ไปเรียนรู้กับเขานะคะ เรามีงบมีเงินก็สามารถลงเรียนแบบเจอตัวกับเขานั่นโคตรยอดเยี่ยมนะคะ ถ้าคุณได้เข้าใกล้คนที่มีพลังงานสูงเราก็จะรู้สึกว่าเรามีพลังและพร้อมที่จะลุยกับชีวิตใหม่ของเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะค่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณใช้สามนิสัยนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่โคตรยอดเยี่ยมสุดยอดและสำเร็จยิ่งใหญ่มั่นคงอยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะถ้าใครสนใจที่จะเรียนคอร์สเจอตัวกับตัวกับเจอตัวต่อตัวกับครูนูนะคะครูนูก็มีคอร์สออนไลน์นะคะออนไลน์ก็มีนะคะตัวต่อตัวแบบวิดีโอคอลก็มีนะคะหรือจะไปมาเจอกันแบบตัวเป็นๆแบบนี้ก็มีนะคะใครสนใจคอร์สไหนนะคะเกี่ยวกับการสร้างตัวตนนะคะการใช้ความรู้ของคุณความรักในงานที่คุณทำความเชี่ยวชาญของคุณนะคะมาทำเงินบนออนไลน์นะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยปรึกษากับครูนูได้นะคะหรือใครสนใจอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการไลฟ์สดเทคนิคการไลฟ์แบบนี้ก็ได้นะคะครูนูก็มีคอร์สฟรีด้วยนะคะใครอยากจะร่วมเรียนในคอร์สฟรีก็ได้นะคะหรืออยากอยากจะเรียนแบบเสียเงินแบบ advance แบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้ทุกๆคนนะคะปรึกษาพูดคุยนะคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ยืนหยัดพัฒนาตัวเองและเราสามารถรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรแบบคิดยังไงนะคะแล้วก็พาตัวเองไปได้ยังไงนะคะ เพราะเรารู้และแน่ชัดว่าเราสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ เพราะการยืนหยัดของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ถ้าคุณยืนหยัดอะยังไงคุณก็ถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะทุกคนอ่าฉะนั้นแล้วพลังของตัวคุณเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ จงเติมพลังให้กับตัวเองทุกวันนะคะครูนูเวลาที่ออกมาไลฟ์สดก็เหมือนกับการเติมพลังให้กับครูนูเองนะคะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เทคนิคการไลฟ์สดหรือยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามครูนูได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามเพจครูนูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาคอยเติมเชื้อไฟให้กับครูนูนะคะ และสำคัญที่สุดเราต้องเติมเชื้อไฟให้กับตัวของเราเองด้วยค่ะ เราถึงจะไปถึงจุดหมายได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะคะ เพราะคนสำเร็จทุกคนพึ่งพาตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปพึ่งใคร เราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนเนาะ <laughs> ฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกพลังใจทั้งที่เข้ามาชมสดและก็ย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะ วันนี้คือถือขาตั้งกล้องอาจจะ <laughs> แกว่งๆนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย